มาตายอีกหรอกแม่เอ้ยไปกับผีบ่พ้นไปได้รับกัน ไปลาตันเอาน้องไปฝังไว้ใต้น้ำต้อยกัน อีแม่ เจ้าแล่นหนีจากหลานนี่แดงยินบ่เจ้าไปมันก็ตายปื๊บเลย
ไปดีถึงสุขนะลูกหลาตันเอ้ย
ยังมันจะไปถึงใสละ
เอาน้องไปฝังไว้ท่าน้ำหมองเก่านะลูกเด้อ
เออ
เว้อ
ละแม่ มาลามาลูกคืน มึงอย่าตายคืออะไรมึงตายอีหลีเด้ลูก ไปผีย่างเขาไปเอาเองได้ผี
เวอร์ มึงก็หอบเอาน้องดีๆเนี่ยเป็นหยังเวอร์
เอา ผีตัวนี้มาจอยก็มูแต่
บ่ได้กินนม โอ้ยหลานข่อยตายแล้วไม่ใหญ่เอ้ย
โอ้ กูมักทาดีได้ปะ
เวอร์
โอ้ กูมักปะ
หลานกูเลยสิบ่ได้เกิดดอก เวอร์ โอ
อีกน้อย้นึงกันแล้วนะแม่ละ
ย
โอ้ย พี่รักน้องมานะ เอาใส่ซอกค้อยพี่ยักบัน เออเดี๋ยวสายไฟพันหัวเทียน
เอาไปฟังไปฮันเดอร์ตันเด้อ เอาหลานไปฟังไปท่าน้ำ
ตัน
เดี๋ยวสิได้เอาน้องไปฝัง
บักตัน มึงบ่อยากตายคือมูติ
เรื่องหยังคอยสิตาย
กูสิได้อุ้มมึง
ยังบ่ได้มีเมียอยู่
แม่เอ้ย
มาพี่
นะ
ไปเอาน้องไปฝัง
ฟังเตะ
แมน
เฮ้ยตายแล้วบ่แล้วยังอยากน้ำฝังอีกอยู่
เขา เป็นพวงกง